ตายเฟิร์สเลยนะเนี่ย
ตอนนี้มานั่งกระเช้าขึ้นไปที่เขาคิชกูฏนะเป็นกระเช้าแบบเดี่ยว เสียวพอได้โอ้โห ข้างหน้าก็เป็นท่านอาจารย์มหา สมยศนะครับหัวหน้านำทัวร์วันนี้ มี ผู้โดยสารขาลงด้วย เพลินอยู่คนเดียว เดินยอดเลย โอ้ โอ้โห วันนี้ตัวนิลกายเขาเนี่ย ตัวนิลกายหาดูยาก โอ้ เขาคิชกูฏ โดยการนั่งสลิงขึ้น พบกับความหวาดเสียว โอ้ นี่ด้วย
มะกรูดเอ้ยใบกูดเหรอ
ก่อน อ่าที่กำลังทำท่าไล่ลำจะไหว้สามีก็เลยผลักสามีให้ตกเหวนี่ไปตายเลย
แล้วศพอยู่ข้างล่างเนาะ แสดงข้างล่างต้องมีโครงกระดูกเยอะดีหรือว่าไม่มีสมัยนี้
ไม่มีแล้วมั้งมันยกเลิกการทิ้งโจรแล้ว
ตรงนี้เป็น ก็เรียกว่าโจรปภัตตะเป็นเหวที่ยังโจรให้ตกไปซึ่งพบเจอใน ธรรมบทของเรื่องนางกรุงทนเกสีครับตรงนี้นะที่เราแปลกันนักเรียนบาลีทั้งหลาย นี่คือสถานที่จริงมาดูว่าความสูงจะขนาดไหนเลยดิคือสูงมากนะครับมองนะ แล้วก้นเหวน่าจะมีแค่หินนะ มีหินมากเลย อ๋อ
เทมิ ภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
โผ โผโผถ้ำพระมหากัสสปะอันนี้กุฏิพระอานนท์นี่
กุฏิเจ้าเจ้ากุฏิพุทธเจ้าอยู่นู่น
เอออันนี้เป็นกุฏิพระอานนท์เวลาคนที่จะมาเฝ้าพระเจ้าก็ต้องผ่านพระอานนท์ก่อน พระอานนท์ก็จะเป็นคนจัดให้ว่าใครสมควรที่จะ ใครที่จะสมควรเข้าเฝ้าก่อน ริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ พรรษาที่สองที่สามที่สี่ที่สิบเจ็ดแล้วก็ที่ยี่สิบ คราวที่พระองค์มาจำพรรษาที่เมืองราชคฤห์พระองค์ก็จะจำพรรษาสลับกับที่วัดเวรุวัน สาธุ
อันนี้คือเป็นเมืองหมดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ มีซากเนี่ยตามซาก โบราณสถานก็อยู่แถวนี้หมดเลย ทำให้ได้ชื่อว่าปัญจคีรีนครก็คือมีเมืองที่มีภูเขาห้าห้าลูกล้อมรอบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
I'm watching this place, maintenance this place.